อันนี้เย้
อันนี้ เย้
กับเพรา
Innovation อันนี้
Innovation เย้ดิจิทัลเย้ยอยักษ์กรัน
ดิจิตอล
Network เอ้า
เอ้า ไม่ใช่คอควายเหรอคะ อัน
อันนี้
นี้
เย้ อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
เฮ้ยเต้ยจะตอบฝั่งนี้แต่เต้ยมือไปชี้ฝั่งนี้
ไม่เกี่ยว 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 เทคโนโลยี
จี อุกลา
Ookla
แหม ตอบเร็วชนะ
แน่นอนเร็วกว่านี้ก็ AIS แล้วแหละ AIS เครือข่ายมือถือที่เร็วที่สุดในไทย การันตีด้วยรางวัลระดับโลกจาก Ookla
AIS ที่หนึ่งตัวจริง
AIS เร็วที่สุดในไทย